วันนี้มารีวิวรองเท้าในระดับ mass นะครับที่ราคาไม่แพงมากนะครับ adidas Duramo Speed นะครับจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาตามกันในคลิปนี้ได้เลยครับ อย่างที่บอกเพื่อนๆไปนะครับว่ามีรองเท้ารุ่นหนึ่งจาก adidas ที่เพื่อนๆหลายคนนั้นสอบถามเข้ามาเยอะนะครับก็เลยไปซื้อมารีวิวครับ Duramo Speed จาก adidas ครับเพื่อนๆครับเจาะจุดเด่นของรองเท้ารุ่นนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ สิ่งที่ผมเห็นชัดเจนเลยนะครับนั่นก็คือหน้าผ้าของ Duramo Speed เนี่ยโปร่งมากนะคล้ายๆกับพวกรองเท้าตัว Mid Tier หรือว่า Top Tier เลยนะครับโปร่งและมองเข้าไปเห็นถึงบริเวณ insole ด้านในเลยนะครับนี่แบบนี้เลยเห็นไหมโปร่งไหมโปร่งจริงนะเนี่ย รองเท้าสายซิ่งเลยอ่ะจะโปร่งประมาณนี้นะครับส่วนของชั้นโฟมนะครับชั้นโฟมจะเป็น Light Strike Light Strike อย่างเดียวนะครับทั้งก้อนเลยนะครับหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับนี่ ดีไซน์ของคู่นี้ Duramo Speed ก็จะได้ DNA นิดๆนะของตระกูล Adizero มาด้วยนะครับ จะงอยด้านหลังก็จะยกขึ้นได้แบบนี้ด้วยเห็นไหม นี่ครับหน้าตาก็จะคล้ายๆกับ Adizero มองไกลๆมองเผินๆนี่เหมือน SL2 เลยนะ โอเคจุดเด่นจุดที่ 2 ก็คือโฟมเป็น Light Strike นะครับเต็มแผ่นนะครับเอาโซหน้าตาแบบนี้ จุดเด่นไม่ได้มีอะไรมากครับรองเท้าเป็นระดับเริ่มต้นธรรมดาเทคโนโลยีอะไรไม่ได้ใส่เยอะนะครับเอาโซหน้าตาแบบนี้เลยนะครับก็มีความหนานะครับทนทานผมว่าใช้งานได้ยาวนานเกิน1,000 โลแน่นอนนะครับหนามากนะ โอเคนะครับสเปคของรองเท้าคู่นี้นะครับส้นเท้าสูงอยู่ที่ 29 มิลนะครับหน้าเท้าสูงอยู่ที่ 23 drop อยู่ที่ 6 นะครับ น้ำหนัก 10 US อยู่ที่ 274 กรัมนะครับราคาขายเปิดที่ 3,200 บาทแต่ว่าเพื่อนๆ คู่นี้เนี่ยมีส่วนลดเสมอเลยที่ผมเห็นนะคิดว่าเพื่อนๆน่าจะหาได้ถูกกว่านี้ผมได้คู่นี้มาประมาณ 1,500 นะครับ สำหรับ Duramo Speed แล้วก็จะมีหลายๆสีด้วยที่จะมีสีต่างๆเหมือนกับพวก Adizero เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นของผมนะครับหลังจากที่ใส่คู่นี้ทดสอบกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างครับเชิญครับ
ผมว่ารองเท้าแต่ละคู่มันมีข้อดีแล้วก็ข้อด้อยที่แตกต่างกันไปนะครับแล้วก็รองเท้าแต่ละคู่ก็ไม่ได้ออกแบบมาสำหรับทุกคนนะสำหรับ Duramo Speed คู่นี้นะครับ Adidas เนี่ยวางตำแหน่งไว้เป็นรองเท้าสำหรับเริ่มต้นรองเท้าที่ save budget หน่อยราคาไม่สูงมากนะครับมันอยู่ที่ประมาณ 3,000 บาทซึ่งโฟมที่เขาให้มาคือ Light Strike เนี่ย Light Strike เนี่ยครับมันจะมีความ firm ยิ่งในคู่นี้เนี่ยผมสัมผัสถึงความ firm แน่นได้อย่างชัดเจนมากๆนะครับถ้าให้เทียบกันเนี่ยคือผมใส่รองเท้า ในระดับ mid tier ก็คือ tier กลางนะพวก SL2 Supernova Rise นะครับ แล้วก็ใส่ตัว top tier อย่างเช่นพวก Takumi Sen Adios Pro 4 แบบนี้มาตลอดเนี่ยครับพอได้มีโอกาสใส่สัมผัสรองเท้าที่เป็นแบบ save budget หน่อยของเขาเนี่ยนะเราก็จะได้ feeling อะไรที่มันแตกต่างกันออกไปนะครับซึ่งคู่นี้เนี่ย ความแน่นแน่นมากๆ firm แน่นนะครับ แล้วก็ บอกตรงๆว่าผมยังหาความนุ่มของมันไม่เจอ ซึ่งอาจจะต้องนวดไปสักพักมั้ง ยังหาไม่เจอจริงๆ <laughs> ก็เลยคิดว่าถ้าคู่นี้เนี่ยผมจะแนะนำนะเพื่อนๆนะครับถ้าให้แนะนำนะคู่นี้นะเหมาะกับใครนะครับใครที่อยากได้รองเท้าวิ่งใส่ในชีวิตประจำวันด้วยแล้วก็ใส่ไปเล่นฟิตเนสเข้ายิมวิ่งอาจจะไม่ได้มากแต่เน้นใส่ในชีวิตประจำวันเยอะหน่อยแล้วก็ใส่เล่นฟิตเนสเล่น weight อะไรพวกนี้ผมว่าคู่นี้ได้เพราะพื้นโฟมมัน firm มากๆเลย firm แบบแน่นเลยอะแข็งเลยอะเราใช้คำว่าแข็งเลยดีกว่านะครับ ส่วนใครอยากจะได้รองเท้า ที่ ใส่วิ่ง มีความนุ่มขึ้นนิดนึงผมจะแนะนำอย่างพวกตระกูล Adizero SL นะขยับราคาขึ้นมานิดนึงนะครับยังมีพอมีความนุ่มมีก้อน Light Strike Pro นิดนึงเนี่ยพอมีความนุ่มอยู่บ้างนะครับ แล้วก็อย่างSL2 แบบนี้ก็ได้นะคู่นั้นมันน่าจะดีกว่าส่วนคู่นี้ใส่หล่อๆได้ใส่เดินเที่ยวได้นะครับ ใส่ไปเล่น weight training ได้เพราะรองเท้าพื้นมัน firm มากแข็งมากนะครับแต่ถ้าเกิดใครชอบ feeling แบบนี้แข็งๆแน่นๆแบบนี้นะครับคู่นี้ก็อาจจะตอบโจทย์เพื่อนๆได้เช่นกันนะผม ถ้าส่วนตัวเป็นผมนะผมจะชอบพวก SL2 มากกว่ามันมีความนุ่มนิดนึง แต่ไม่ได้แข็งมากขนาดนี้นะครับ โอเค ส่วนเรื่องการสวมใส่นะครับ Duramo Speed ก็หน้าเท้ากว้างผมใส่ตรงไซส์ 10 US นะครับใส่สบายนะครับไม่มีปัญหาเลยผมเผื่อมา 1.5 นะครับอุ้งเท้าก็ยืนได้แบบเต็มๆนะครับรองเท้ามันเป็นรองเท้าแบบ Daily Trainer ธรรมดาไม่ได้เป็นทรงซิ่งทรงอะไรมากมายนะแค่มีการดีไซน์อะไรให้มันมี DNA ของ Adizero เข้าไปด้วยนะครับทำให้รู้สึกว่าใส่คู่นี้แล้วมันดูซิ่งมันดูเท่มัน ดูแบบ เฮ้ยมันมี DNA ของ Adizero อยู่ด้วยนะลวดลายดีไซน์แล้วเชื่อไหมเพื่อนๆว่า Duramo Speed เนี่ย คอลเลกชันล่าสุดที่เป็น Ekiden สีเงินน่ะเขาก็มีนะเป็น Duramo Speed 2เขาก็มีออกมาเหมือนกันนะแสดงว่า Adidas ก็ยังไม่ทิ้งกลุ่มนี้นะครับกลุ่มที่คนที่ต้องการรองเท้าวิ่งที่ save budget หน่อยแล้วก็ไม่ได้วิ่งอะไรแบบจริงจังมากนักนะครับแล้วก็เน้นใช้งานที่หลากหลายเนี่ยก็น่าจะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาไม่ได้มองข้ามไป แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับที่ชอบสำหรับตัว Duramo Speed เนี่ยก็คือหน้าผ้าเขาบางนะ เอาจริงๆผมดูหน้าผ้าเนี่ยคล้ายๆกับพวก SL2 เลยไม่ได้เป็นหน้าผ้าหนาๆหนักๆนะครับแต่หน้าผ้าเขาทำมาได้บางแล้วก็ระบายอากาศได้ดีด้วยนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เป็นจุดดีอีกจุดหนึ่งของตัว Duramo Speed นะครับ
กลับมาที่สตูดิโอเตนข้อมูลเพิ่มเติมนะครับอีกย้ำอีกสักรอบนะครับส้นเท้าของ Duramo Speed จะสูงที่ 29 มิลนะครับหน้าเท้าสูงอยู่ที่ 23 มิลน้ำหนักคู่นี้นะครับ10 US อยู่ที่ 274 กรัมนะครับราคาเปิดอยู่ที่ 3,200 บาทครับผมเพื่อนๆครับมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับรองเท้าคู่นี้ครับ Duramo Speed นะครับนี่ ช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับว่ามีความคิดเห็นอย่างไรนะครับกับรองเท้าคู่นี้ใครใส่คู่นี้แล้วช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับอยากรู้ว่าเพื่อนๆรู้สึกอย่างไรนะครับผมและก่อนจากกันไปในคลิปนี้นะครับไม่มีรองเท้าคู่ไหนที่ดีที่สุดนะครับแต่จะมีรองเท้าที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคุณครับอย่าลืมใส่รองเท้าแล้วออกไปวิ่งกัน5โลตลอดไปคลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ